ค่ะ เรามาเจอกับรายการเชฟกระทะเหล็กค่ะ
ไอ้บ้า
วันนี้เรามีสองเชฟผู้ยิ่งใหญ่จักรวาลนี้นะคะ เขามาทำอาหารให้กับเรากิน รายการอาหารคือ โป๊ะแตกเชิญค่ะเชิญทางนี้ค่ะก็ทางนี้ค่ะ
ใส่น้ำอีกดิน้ำน้อย
ไม่เราเติมได้เรามะนาวไม่พอ
อันนี้เป็น
ต้องร้องเพลงนี้ต้องร้องนี่เธอ
เชฟ นี่เป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ
ต้องร้องเพลง
มาทางนี้ค่ะกล้องมาทางนี้ค่ะ มาทางขวามือนิดนึง
เอ๊ะ
อันนี้คือเชฟใหญ่ของเรานะคะ
ดูวิวิธีดูวิธีการคึงมะนาวนะ
อ่ะอาหารที่นี่ดูคือวิธีคือมะนาวของเขา
นี่ คือมะนาว แพ้แพ้ตั้งแต่คือมะนาวแล้ว ต้องร้องเพลงโอ้โห
นี่ไงคือมะนาว
ไม่ธรรมดา
ค่ะ
รออย่าให้มันถึงขนาดนั้นเลย
เรามาดูผู้ท้าชิงของเรานะคะ ผู้ท้าชิงคือแฟนดิฉันเองค่ะ
เอาใส่ได้เลย
คุณเกรียงไกรค่ะ ผู้ท้าชิง
ยังไม่เดือดเลย
ใส่น้ำไปอีก
นี่ใส่น้ำไปอีก
เขาอยู่ณหนองแขมค่ะ เขาเป็นเชฟกระทะเหล็กวงเล่าผู้อันดับหนึ่งในหนองแขมค่ะเย้
หยาบคายถ้าสมถ้าสมมติว่าแพ้ได้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
คุณฐานคะตอนนี้คุณฐานเติมอะไรไปอยู่คะ
เติมน้ำเปล่าครับ
เพื่อช่วยอะไรคะเนี่ยเติมน้ำเปล่าเพื่ออะไรคะ
น้ำมันน้อยครับ
อ๋อ
จบ
โอเค
ไอ้นี่แม่งโคตรหยาบคายเลย
เอ๊ะแล้วพริกนี่เป็นเรียกว่าชื่อพริกอะไรคะเนี่ยจากประเทศไหนคะ
เดี๋ยวเพิ่งใส่ให้มันเดือดก่อน
ดูแล้ว
เนี่ย
อะไรนะ
พริกนี้มาจากประเทศไหนคะ
ก็ซื้อมาจากเอ่อตลาดแถวนี้นะครับ
ประเทศลาว
โอ
โหนี่เอาจริงเอาจังกับเขา
้
ตลาดแถวนู่นศรีสะเกษนู่น
เนาะ ตลาดแถวนี้
ไอที่ฉันเคยทำนี่ต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนไม่ใช่เหรอคะ
เอามะนาวมาทีหลัง
แล้วใส่เครื่องไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็หอมเองอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันจะหอมไปเอง โอเคค่ะ
ขอซูมกระทะอร่อยนะคะ
เอาเลยครับ
ค่ะก็จะ
เอาฝานั่น
แล้ววันไหนมันจะสุกคะเนี่ย
เอาพี่ใส่ปลาอย่างเดียวเหรอ
ชาติหน้า
อันนั้นของเขา
ของผมของเขานี่ผมแยกมาอ้อนฝาเนี่ย
ไม่เอาค่ะ อย่าทะเลาะกันนะคะ เราต้องสามัคคีเป็นพลังกันนะคะ เชฟกระทะเหล็กของเราค่ะ
ผมหามะนาวสิมาผมผัดไฟให้
อันนี้เป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ นี่มาจากออสเตรเลียนะคะ เป็นมิสไทยมิสออสเตรเลีย
มืดอ่ะ มองไม่เห็นน่ะ
อ่ะมาถ่ายท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าเขามีความเห็นยังไงท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงคะอย่าวิ่งหนีค่ะ ท่านผู้ชมไม่กล้าแสดงออกค่ะ
เฮ้ยกรรมการออกหน้าออกตาเยอะเกินไปเปล่าสงสัยจะแพ้เขาแล้วว่ะเธอ
ดูดิค่ะวิธีการพัดของเขาก็รู้แล้วค่ะว่าอร่อยชิบปอดเลยอะ
แพ้ว่ะ แพ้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 
แล้วหัวจะเปรียวเลยอ่ะ
ตายละ
ไม่
เฮ้ย
มา
เย้ โอ้โหตา
เฮ้ย
เดือด
เอาอย่างเนี้ย
ไม่บ้าน
ตายแน่ๆเลยค่ะเขาแท็กทีมมันสามคน
อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาอย่างเนี้ยข้าโคตรชลักมันเลยดีกว่า
ใส่อะไร
ให้เดือดมากใส่ปลา
เออให้ปลาสุกก่อน
เอาละค่ะตอนนี้เขากำลัง มีสูตรลับกันอยู่ค่ะเชิญค่ะเข้ามาค่ะต้องเข้ามาต้องเข้ามา
ถ้าคุณจะเอาแบบ ต้มใส่ได้
ซูม
เขากำลัง
ซูม
ซูม
มันอร่อย
ซูมซูม
เขากำลัง
ซูม
ซูมไป
มีสูตรลับกันอยู่ค่ะกำลังคุยกัน
ซูมซูม
ไปกะเพราเนื้อ
เออเมื่อกี้ปรึกษาเรื่องอะไรอยู่คะ
โอ้ยป่าผมพันขนาดไปนี่มองไม่ได้ผมพันขนาด
โอ้ยฝั่งนี้เดินดีว่ะ
นี่กำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ยกำลังหั่นมะนาวใช่ไหมคะ
รอรอให้น้ำเหล็กผ่าน
ใช่ครับ
อืม
ป่ากดดันว่ะ
อันนี้ สูตรนี่มันได้จากไหนมาคะเนี่ย
ประมาณนั้น
ฮะ
ประมาณนั้น
เอ้ยแล้วปลาชนิดเดียวอ่ะ แล้วปลานี่เหลือเยอะแยะทำไงเนี่ย
เออ นั่นแหละอยู่ในอยู่ใน
คนถ่ายกล้องค่ะ คนนี้
แล้วหม้อมันเล็กใส่อะไรบ้างไม่ได้หรอก
ดูมันจะล้นเหรอ
เคยเห็นแม่นางเรือไหมคะ
นี่
นั่นค่ะคอยประกบอยู่ตรงนั้น
มันจะล้นไหม
มืดค่ะมืด
เงามืดมืดๆไม่มีแสง
เอ้ยอย่าไปกลัวสิไปไปที่เขาก็รู้ดิคุณไม่มือโปรคุณไม่ต้องพูดอะไร
เอาละค่ะเขาทะเลาะกันแล้วค่ะ
ทำไปเลยเออ
เชฟเขาทะเลาะกันแล้วสอง
ลองเงียบเข้าไว้ลองเงียบ
เออทำที่นิ่ง
คน
ลองเงียบเข้าไว้
ๆ เดี๋ยวอร่อยเอง ป่าชอบมากดดันว่ะ โอ้โห
สามารถแอบดูเขาอยู่นะ
ใช่นิสัยไม่ดีนะตัวเองอ่ะ
จะรอ
บ้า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 
จะรอแอบดูนิดนึงโอ้
อุ๊ย คลิปหลุดอ่ะ
ยเสร็จไปแล้วอืม
อย่าออก YouTube นะ
ตัดน้ำปลาแล้วเธอมือสั่น
นี่คือการตัดน้ำปลาของเขาแล้วนะคะ
ตัดน้ำปลามือสั่น
การตัดน้ำปลาของผู้ช่วยเชฟเนี่ย มีวิธีตัดยังไงคะ
คุณบอกเขาสิ
ก็มีดหั่นจึ๊บจบ
ถ้าเอามือตัดได้ไหม ไม่ได้เพราะมันไม่คมไง
ไม่ได้
เอาเอาล่วงล่วงค่ะล่วงอะไรล่วงก็ได้โอ้ทิ้งค่ะ มันไม่ไม่มีความสำคัญ
ฝาดูอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรน่าดูเลย
ประมาณ
เขาขนาดมองสถานการณ์เรา
คือแฟนดิฉันกำลังเย้ยหยันและทับถม
เฮ้ย
มันมันไม่ได้อยู่ที่
กำลังเย้ยหยันและทับถม
มันไม่ผมจะบอกคุณนะต้มยำอร่อยไม่อร่อย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าน้ำเดือดหรือไม่น้ำเดือด
หัวหน้าจะอ้วน อันนี้ใครคะ
มันอยู่ที่ เราใส่เครื่องไปก่อนน้ำเดือดไม่มีปัญหาพอน้ำเดือดกลิ่นหอมมันออกเอง
อันนี้คือกรรมการอีกหนึ่งคนของเรานะคะ
เอ้ย
เราต้องชิมค่ะ
เอาเว้ย ชักชักไปมะ
แท็กอีกแล้วแท็กอีกแล้ว
ทะเลาะเลียนแบบครับเลียนแบบครับ
เอาเว้ย
ถึงแม้เราจะมีแค่สองคน หัวเดียวกระเทียมไม่รีบ แต่เราก็ สุดตายค่ะเดี๋ยวหน้าใหญ่ค่ะ
แค่ฝาก่อไฟก็ก่อไม่ไหวแล้ว
หัวหน้า
อืมจัดไปอีกรางหนึ่ง
อันนี้กรรมการตัวน้อยของเรานะคะ
ก่อไฟก็ก่อไม่ไหวแล้ว จะมาต้มไข่กับเราหาน
จับ ไม่หยาบคายมา
หานนั่นลง
ขอไปหาน้ำที
มีการทับถมกันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เกมนี้เราจะต้องจบได้สมบูรณ์แบบค่ะ ถึงแม้จะจบกันเที่ยงคืนก็ตามนะคะ เอาละค่ะ ยกสดแล้วค่ะ เชฟยกสดไปหนึ่งแก้วแล้ว
เมื่อกี้ผ่ามันเอาไปกี่ลูกเนี่ย
แน่
สองครับ คนละสองฝา
มันทั้งหมดมีกี่ลูก
มีสี่จ้ะ
เออ งามไส้
ปลาปลากระเด็นโดน
อืม เบาๆเดี๋ยวมันลงในกระทะ
ครับผม
เรามาดูน้ำหน้ามันนะคะ มันจะทำแล้วมันจะกินเป็นยังไงกัน
เป็นไง ผู้ช่วยเชฟท้าทายเลย
คุณลองคิดสิคะว่า ไฟที่มันลุกท่วมจุกปุ๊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 กแล้วเมื่อไหร่มันจะเดือดสักทีคะ
ปลาปลาโดนนะครับ
เรารออยู่นะคะ
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
เอ๊ะเมื่อไหร่จะจบสักทีนะคะ
แล่แล่แล่
สต็อปไว้ก่อนไหมคะ
อ่ะ stop ไปนิดนึงค่ะ stop นิดนึง
โอเคค่ะ
นิดนิดเดียวค่ะ